ครบแล้วใช่ไหม
Get that ball.
มาเลย
Hey! สบายสบาย
นะหลุดนะโอ้
Pass the ball. Telling me you guys gonna come
สวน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 
Hey! Give him the ball. Are you serious? Don't you see him? Hey! Go!
ผม
ไปมาแล้ว กลับมาแล้ว Yo! Hey!
ไปนะขวาเดินนะ ขวาเดินขวาเดิน ดีดีดี
ตัวอาชีพไอ้เหี้ย
รับได้รับได้
Yes! Don't waste the chance. What look look at it. Go, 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 go there.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แล้วตามตาม
ยิงยิงยิง Push, push.
ขวาได้
Push.
ขวานะ
เอาบอลก่อนน้อง
Use the ball.
น้องวิ่งไปเลยน้องวิ่งทะลุไปดิอะไร
เดินคนหนึ่งเดินคนหนึ่ง
น้องวิ่งไปเลย ห้องเยอะแยะจะไปรอบอลทำไม เวลาบุกบุกให้สุด
ขวาเนี่ยขวาเนี่ยขวาวิ่ง เลย
เฮ้ยไม่พวดไม่พวด
เกินไปเกินไปเกินไป
โดยอะไร
ได้ได้พัด
มาไหมไม่ได้มา
What are you doing? You see the goalkeeper there?
เออยิงต้องยิง ประตูอย่างนี้ต้องจัดแล้ว
ได้ผมยิงเลยนะ
เอออย่างน้อยอ่ะก็โกบินสวยอ่ะถ้าเออ อย่างน้อยก็โกบินสวย
แมตช์ที่แล้วเจอพี่บอลอ่ะ
แต่เราไม่ได้ไปเล่น ไม่ได้ไปเขาเขา เด็กไปเถอะลุงไม่ไหวแล้วเล็กอย่าง งานแต่งด้วย ชนกันไป
เด็กเยอะ
เออ ใช่ทีมเด็กเยอะมาก กะมาฆ่ากันแบบ เออ
ผมว่าเทพก็ไหล ภาคกลาง
ใช่ใช่มาหลายเลยเยอะเลย
โอ้น้องเชลซีก็มา
เนี่ยเออ
น่าไปดู
น่าไปใช่มันมันมันมีแล้ว
The keeper
มีมีผมดูอยู่ ของ ยู เอส อ่ะ
ปีแล้วผมก็ไปเล่นนะแต่ผมกูขายอ่อน ปีแล้วจัด สนามไม่ดีฝนตกไอ้เหี้ย
มี เจ้า
แต่ผมชอบของไอ้
ฮะ
ได้ชัก
เซเว่นเอฟซี
เราเป็นหน้าผม
เอาข้างก่อน
เราเป็นผม Everybody on the keeper, on the keeper.
ชื่อเหรอโอ้ยจะกินอยู่แล้วเนี่ย
บ้านผมนี่ทีมเรืออะไร
พี่ล้วน ไปหวานซะแล้วใช่ไหมใส่ใส่อย่างนี้หวาน เออ ไม่กินเหล้า พี่ ใส่น้ำเปล่าไม่อร่อย ไม่รู้แต่แล้วแต่คนชอบอ่ะแต่แต่พี่พี่ไม่เอากินไม่ลง ดีมากแต่แต่โซดากว่า ก็คือโค้กนี่แหละ เราเลยเรา โค้ก เอาแล้วโค้กเอาดี ใช่เขาบอกว่าหวาน
หวานเนี่ย
ใช่หวาน ฮะผมเหรอ
Score again, come on.
คืออะไร
Bring the ball.
ของเลยพี่อ๊อฟ ของบอลเลย
วิ่งแล้ว
แรกเนี่ยนะ ไม่ได้สองนาทีก็ออก
ตำแหน่งตำแหน่ง หลังไม่ได้เปรียบหลังไม่ได้เปรียบ กลางมันเรียบ น้องบุกเติมเลยหาที่ว่าง อีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งหาที่ว่างเลยจะวิ่งไปหาเขาทำไม ด้านซ้ายมันว่าง เออ หาที่ว่างเลยซ้ายอ่ะซ้าย
เล่นกว้างๆหน่อย
ลงช่วยลงช่วย คือน้องถ่ายบอลง่ายหน่อย โอเค ค่อยเซตไปก่อนค่อยเซตไป เพื่อนยังไม่เติมเพื่อนยังไม่ถึง ดูเยอะดูเยอะ
เดินขวาเดิน
เฮ้ย จ่ายให้กลาง
ใจน้อง
หลังหลัง หลังท็อป
คิววิ่งหน่อยคิว เดี๋ยวไปเล่นด้วย
สบายสบาย
ขวาวิ่งขวาวิ่งน้อง ขวาวิ่งนะ
ตัวคนละตัวน้องเข้าที่สุด น้องวิ่งเลยทำไมเยอะหน่อยดิ วิ่งเยอะเลยเพราะพี่พี่ออฟเขาลองอยู่อ่ะพี่ไปลองต่อทำไม ตำแหน่งตำแหน่ง
ไปไป
เย้
The ball on the ground.
ฝากก่อน
ไป
ขวาวิ่งขวาวิ่ง
หาที่ดีๆหาช่องดีๆหาหาดีๆน้องเอ้ยชิงทำไมมั่นใจหน่อย จับแล้วยิงซ้ายไปเลย
ลองได้ลองเลย
นะ
น้องบังดิบังทางอ่ะ ยืนให้บังอ่ะยืนบัง
Go on the keeper. Go on the goalkeeper. On the goalkeeper. Touch the ball.
เสียใจดิ
What are you guys doing?
โอ้ยอย่า ระวัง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 ข้างหลัง
มีด่าไหมนะ
จะได้เสริมพลังหนุ่ม
เลิกเตะได้แล้วมึงมาเป็นกรรมการกูด้วย
เชียร์ให้เป็นกรรมการไม่เอา
ต้นนี้มาเต็มเลย
ร่างเออ อะไรนะ
กลาง
ผมนี่ปกติว่าอะไรก็เบาๆอ่ะ
เออ
ที่ขอเดือด
ที่เตะบอล
เลยครับ
ให้เลือกเตะหันมาเป่าแทนใช่ไหม มาทางเกรงใจคนยิ่งรู้จักคนเยอะโอ้โหแย่จะให้ยังไง
ผมก็รู้จักมันก็ให้ได้
ไม่มัน เหมือนคนนิสัยมันแบบเนี้ย ไอ้ลูกไอ้ลูก
Are you serious? I can't believe you're all striking and there is no goal.
เพราะที่เราแพ้นะ
โอ้ทำไมแกพูดอ่ะ
You're all striking, there is no defense, and you can't score a goddamn
เรื่องแพ้ แพ้บ่อยเกิน แพ้จนไม่ชนะใครแล้ว
แพ้เพราะอะไรเจ็ดสอง
goal.
แพ้สองหนึ่งแพ้ได้ไงอ่ะแพ้สอง โอ้
วันนั้นที่ตื่นสาย
เจ๋
He's not even a goalkeeper.
สภาพ สภาพ ทีมมันดีอยู่นะ
What is wrong with you? There is it. Who are you looking at?
รับรองได้นะ
น้องขึ้นไปน้องขวาขึ้นไป
บ้า
น้องดึงเพื่อน น้องอย่าพยายามวิ่งไปหาผู้เล่นเขาดิ เนี่ยที่ว่างๆอ่ะที่ว่างๆหาที่ว่าง
ขอเลยเขาไม่ไล่ก็ขอก่อน กินแดนไปเลย ขอกินแดนไป
ออฟเลย ทำไม
เดือนเดือนนี้ยังไม่ได้นะเดือนนี้ไม่เอานะ
เต็มเต็ม
ตายเบอร์แปดออกมาเลย
ใคร
เบอร์แปดลงไปนะเฮ้ยเบอร์ตรงกลางเลย
ว่าไป
ตัวหลัก
Very difficult. Very difficult.
น้องบักทางอ่าได้
น้องมั่นใจหน่อยน้องคืนก็คืนไปก็ไป
เล่นก่อน
โอ้ยออฟมึงคู่เหมือนลูกนั้นน่ะ
มันโดนตัวเล็กเบียดกระเด็นวะ
โอ้ยรีบยิงอีก แตะไปหน่อยก็ได้นะ เฮ้ยน้อง เออเอออู้
ไหวเปล่า ไม่ไหวบอก ถึงก่อน
เยี่ยม โอเคน้องน้องน้องเปลี่ยนแรงเต้
รู้ละ
เต้อะ โอ้ยออฟเต้อะ ไป ออฟลงมา หลังเข้าระวัง เห็นไหมเห็นไหม
ว่าให้พี่ให้ตัวจบเลยไม่ดี กูจะมาไม่ไงเปิดดูนี้มันไม่มีใครขึ้น เพราะว่าต้องเปิดตัวนี้แล้วเปิด เปิดดูจบแล้ว เมื่อกี้แล้วมันให้ไอ้น้องมันจบเลย ผมบอกเบอร์สี่แล้วเบอร์สี่เดียว เบอร์สี่ลูกมันตายห่างที่ให้ตัวจบ
โอ้ จานน้องเล่นอ่ะ
ยังยังยังไม่เต็มไปเร็ว
ยิงอ่ะโอ้โห โอ้ยสั่งให้ตุ้มเฉยสี่
มาดีด้วย
ดีแล้วแต่
นี่มา